สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนๆทั่วโลกมาฝากเพื่อนๆครับหลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับแน่นอนว่าโอเกอร์จัดหนักคอมเมนต์ของแฟนๆโครเอเชียไปแล้วจัดหนักคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนไปแล้วครับทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนทั่วโลกกันบ้างครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมถึงครับเราจะมาคาดการณ์ด้วยครับว่าคู่แข่งในรอบต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเราสามารถเอาชนะคิวบาไปได้เนี่ยถ้าเราเข้าไปอันดับที่สองของกลุ่มเนี่ยจะเจอกับกลุ่มไหนนะครับแล้วคู่แข่งจะเป็นใครนะครับวันนี้เกอร์เตรียมข้อมูลมาให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับลงประเดิมสนามนะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับก็สามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้สองต่อหนึ่งประตูนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่กดดันมากๆนะครับทางฝั่งโครเอเชียเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ครับและเหลี่ยมบังบอลเนี่ยต้องบอกว่าดีเหลือเกินนะเขาหาจังหวะเนี่ยเข้าทำเราได้หลายจังหวะนะครับแต่สุดท้ายครับเป็นความยอดเยี่ยมของนักฟุตซอลไทยครับที่ต้องบอกว่าตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่เหลือเกินครับจังหวะการเล่นจังหวะการตันเนี่ยครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าแน่นๆเลยครับในการเข้าทำแต่ละจังหวะในการเข้าสกัดแต่ละจังหวะนะครับแล้วก็เป็นเราครับที่ฉกฉวยโอกาสสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้สองต่อหนึ่งประตูนะครับทำให้ตอนนี้ครับโอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสพอสมควรครับเพียงแต่ว่าในเกมที่เจอคิวบาเนี่ยโอ๊กมองว่าถ้าเราเล่นตามมาตรฐานนะครับไม่ประมาทคิวบาเนี่ยโอ๊กว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสชนะคิวบาได้นะครับจะทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย จบเป็นอันดับที่สองได้นะครับก็เกมที่เจอคิวบาเนี่ยจะเจอวันที่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราในการเจอคิวบาครับชนะเข้ารอบเลยครับเพื่อนๆเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้โอ๊กมองว่าเกมเจอบราซิลเนี่ยเราก็จะผ่อนคลายได้นะครับในวันที่ยี่สิบเนาะเวลาทุ่มครึ่งนะครับถ้าเราสามารถเอาชนะคิวบาไปได้นะครับก็ทีนี้ครับเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนๆทั่วโลกกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเนี่ยสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยจากอินโดนีเซียทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณคือความภาคภูมิใจประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์โครเอเชียพวกคุณก็ทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์และคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งของฮังการีนะครับเขาบอกว่าสู้ต่อไปโครเอเชียไทยแลนด์เนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆอ่ะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากอุซเบกิสถานครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับไทยแลนด์และคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่าไทยแลนด์คือผู้ชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมาจากมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยคือทีมชาติที่แข็งแกร่งมากๆพวกคุณทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางด้านของมาเลเซียครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งคุณคือความภาคภูมิใจของอาเซียน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากอุซเบกิสถานครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์ทีมชาติคุณคือทีมชาติที่แข็งแกร่งในฟุตซอลโลกอะประมาณนี้นะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้มาจากคีร์กิสถานนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้มาจากทางฝั่งของอุซเบกิสถานนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์เช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อไปครับก็มาทางฝั่งของอุซเบย์ครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าลุยต่อไปประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปมาจากอุซเบกิสถานครับเขาบอกว่าลุยต่อไปนะไทยแลนด์พวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อไปมาจากมาเลเซียครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับเขาก็บอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์เช่นเดียวกันและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งเหมือนจะเป็นบราซิลเลยนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าไทยแลนด์เป็นทีมที่แข็งแกร่งยินดีด้วยพวกคุณทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งของบราซิลเหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าไทยเนี่ยคือความภาคภูมิใจของอาเซียนนะอ่าก็เราจะสังเกตได้ว่าถ้าคอมเมนต์อาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไทยคือความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับในอาเซียนที่ได้ไปแข่งในฟุตซอลโลกในครั้งนี้นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งของโครเอเชียนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆพวกเราเนี่ยยอมรับว่าพวกคุณแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปมาจากอุซเบกิสถานครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆพวกคุณสามารถเก็บชัยชนะในนัดแรกได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางฝั่งของยังคงเป็นอุซเบกิสถานครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเสมอพวกคุณทำได้ดีมากๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจลุยกันต่อไปและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนทั่วโลกที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของโครเอเชียอุซเบกิสถานครับญี่ปุ่นนะก็มาให้กำลังใจเรานะครับรวมถึงทางฝั่งของเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยนะครับพวกเขาก็ยังคงพูดเสมอครับว่าทีมชาติไทยของเราคือความภาคภูมิใจของอาเซียนนะครับซึ่งก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับในการที่เราก็เป็นความภาคภูมิใจของอาเซียนเนาะเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าการเจอกับโครเอเชียเนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายจริงๆนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเรามาดูกันสักนิดนึงครับว่ารอบต่อไปครับเราจะมีโอกาสเจอทีมไหนนะครับหลายคนก็ ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเราจะเจอกับทีมไหนนะครับแน่นอนว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยครับมีโอกาสจบเป็นอันดับที่สองนะครับเราว่ากันตามตารางจากที่เราสามารถชนะทั้งด้านของโครเอเชียมาแล้วนะครับแล้วก็คิวบาเนี่ยก็พ่ายแพ้บราซิลนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันได้นะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับ เป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับแล้วเราก็ถ้าจบอันดับที่สองของกลุ่มได้นะครับเราจะไปไขว้นะครับเจอกับกลุ่ม F ครับเพื่อนๆกลุ่ม F ก็จะเป็นกลุ่มของอิหร่านเวเนซุเอลากัวเตมาลาแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับซึ่งถ้าตามที่โอคาดการณ์นะครับมีโอกาสที่เราจะเจอกับฝรั่งเศสครับเพราะว่าอันดับสองของกลุ่ม B จะเจอกับอันดับที่สองของกลุ่ม F นะครับเพื่อนๆอ่าอันดับที่สองของกลุ่ม B จะเจออันดับที่สองของกลุ่ม F ซึ่งถ้าเราดูตามนี้ครับโอ๊กมองว่าในกลุ่ม F เนี่ยอิหร่านเนี่ยโอ๊กว่าพวกเขาน่าจะเก็บได้หมดนะ อันนี้เราวิเคราะห์กันตามตามตามรูปเกมที่แอดเห็นตามตามตามเขาเรียกชื่อชั้นที่เราดูนะครับโอ๊กมองว่าอิหร่านเนี่ย น่าจะเก็บสามนัดนะครับในชัยชนะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครับทีมที่เป็นอันดับที่สองเนี่ยว่ากันตามเนื้อผ้ามีโอกาสเป็นฝรั่งเศสสูงมากครับเพื่อนๆ นะครับมีโอกาสเป็นฝรั่งเศสสูงมากๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่ทีมชาติไทยจะเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยถามว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะไหมโอ๊กมองว่าโอกาสชนะก็มีแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะแพ้ไหมก็มีเหมือนกันอันนี้เราขออนุญาตมองข้ามช็อตแล้วก็วิเคราะห์กันไปก่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งครับโอ๊กก็ไปหามาเลยครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเอาเป็นว่าเราลองเทียบประจักษ์พยางกันง่ายๆนะครับฝรั่งเศสมีเกมที่เจอกับโครเอเชียด้วยนะเพื่อนๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเจอกันสองครั้งฝรั่งเศสชนะไป ห้าสอง และฝรั่งเศสชนะไป สองต่อหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเทียบประจักษ์พยางกันง่ายๆเนี่ย ฝรั่งเศสดูจะแข็งแกร่งกว่าโครเอเชีย นะครับก็แต่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งกว่ากันถึงขนาดที่แบบว่าคืออะไรห่างกันขนาดนั้นน่ะแต่ถ้ามองตรงเนี้ยเรามองได้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งกว่าโครเอเชียนิดๆก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเรามองข้ามช็อต นะครับว่าทีมชาติไทยของเราสามารถเก็บคิวบาได้เราเข้าที่สองไปกลุ่ม F สมมุติว่าเจอฝรั่งเศสเนี่ยโอ้มองว่าทีมชาติไทยของเราก็คงจะเป็นเกมที่ยากลำบากแต่ถามว่ายากขนาดนั้นไหมโอ๊กว่าเรามีโอกาสชนะเหมือนกันนะแต่ถามว่าโอกาสที่จะแพ้มีไหมก็คงจะต้องยอมรับว่ามันก็มีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในฟุตซอลเนาะส่วนถ้าเกิดว่าอิหร่านดันหล่นมาเป็นที่สองเนี่ยโอ๊กมองว่าก็คงจะเป็นเกมที่สนุกเพราะเรากับอิหร่านเนี่ยก็เจอกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ในรายการต่างๆเนี่ยคือเราอยู่ทวีปเดียวกันเนี่ยเจอกับอิหร่านมาโดยตลอดอยู่แล้วโอ๊กว่าการเจออิหร่านเนี่ยโอเคว่าเราเป็นรองแต่โอ๊กเชื่อว่าเราสู้ได้สนุกอย่างแน่นอนนะครับส่วนการเจอเวเนซุเอลากับกัวเตมาลานะครับกัวเตมาลาเนี่ยเพิ่งเจอกันไปนะส่วนเวเนซุเอลาเนี่ยครับก็เป็นทีมจากอเมริกาใต้โอ๊กมองว่า ก็เป็นงานที่ถามว่าหนักไหมก็ก็หนักนะถ้าเราเจอกับเวเนซุเอลาหรือกัวเตมาลาถ้าสมมติเขาเข้ามาเป็นที่สองนะแต่โดยรวมแล้วครับโอ๊กเชื่อว่าเราเนี่ยน่าจะน่าจะมีโอกาสที่เอาชนะได้นะครับใช้คำนี้แต่โอ๊กเชื่อว่าในกลุ่ม F ครับเราจะหนีไม่พ้นอิหร่านกับฝรั่งเศสนะในมุมมองของโอ๊กนะครับถ้าเราจบที่สองได้นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์รอบต่อไปทีมชาติไทยจะเจอกับใครนะครับเดี๋ยวถ้าการแข่งขันเนี่ยมันดำเนินการไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นว่าทีมชาติไทยของเราจะเจอกับใครนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอ้าววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ